แล้วยังมีปัญหาอะไรอีกที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาดตอบคอมเมนต์ แพ็คของผิด โดนสลิปปลอม ยอดขายตก ยิง ad ไม่ตรงกลุ่ม และปิดการขายไม่เก่ง ถูกต้องไหมคะ ปัญหาเหล่านี้ทุกคนเคยเจอไหมเอ่ย แต่วันนี้ค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งมีทางออกและทางแก้ไขปัญหานี้นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนค่ะ กับการนำแชทบอทนะคะ เข้ามาร่วมใช้ในการทำงาน สวัสดีค่ะ ตัวแทน White House และแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วค่ะกับเบื้องหลังแม่ค้าออนไลน์ EP ที่ 10 นะคะ ว่าด้วยเรื่องปัญหาโลกแตกที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะต้องเจอ มาเริ่มต้นปัญหาแรกกันเลยนะคะ กับปัญหาตอบแชทไม่ทันค่ะหนึ่งมั่นใจนะคะว่าทุกคนจะต้องเคยเจอปัญหานี้แบบหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ แล้วยังมีปัญหาอะไรอีกที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาดตอบคอมเมนต์ แพ็คของผิด โดนสลิปปลอม ยอดขายตก ยิง ad ไม่ตรงกลุ่ม และปิดการขายไม่เก่ง ถูกต้องไหมคะ ปัญหาเหล่านี้ทุกคนเคยเจอไหมเอ่ย แต่วันนี้ค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งมีทางออกและทางแก้ไขปัญหานี้นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนค่ะ กับการนำแชทบอทนะคะ เข้ามาร่วมใช้ในการทำงาน วันนี้นะคะหนึ่งจะนำข้อดีนะคะของแชทบอทนะคะ ว่ามันนะคะช่วยงานเราได้ยังไงนะคะ แล้วมันดียังไงนะคะ มาตีแผ่ให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ ได้ทราบกันค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ข้อดีของแชทบอทนะคะ มันช่วยเรานะคะ ตอบกลับลูกค้าได้โดยอัตโนมัติและได้ไวค่ะ รับรองนะคะว่าได้ใจลูกค้าอย่างแน่นอนเนอะไม่พลาดสักออเดอร์ ไม่พลาดไม่ทำให้ยอดขายตกอย่างแน่นอนนะคะ ตัวหนึ่งเองนะคะออเดอร์เยอะมากตอบลูกค้าไม่ทันนะคะพลาดไปแล้วนะคะ ยอดขายมหาศาลนะคะ แต่หลังจากการนำแชทบอทเข้ามาช่วยงานเนี่ยทำให้เรานะคะตอบกับลูกค้าได้ในทันทีและได้ไวค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ลดเวลาการทำงานของเราและแอดมินค่ะ เรานะคะจะได้มีเวลานะคะ ไปพัฒนาด้านอื่นๆได้มากขึ้น ได้มีเวลาจัดการงานอย่างอื่นมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการใช้แชทบอทเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าทุกคนด้วยนะ เพราะเวลาที่ลูกค้าทักเข้ามาแล้วอะค่ะ ทุกอย่างนะคะมันจะขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายละเอียดสินค้านะคะ มันสามารถคุยกับลูกค้าได้ตั้งแต่เปิดการขายต้อนรับไปจนถึงรับโอนเงินกันเลยทีเดียว นี่เห็นข้อดีหรือยังคะ ตอนนี้มันเป็นข้อดีข้อใหญ่ๆมากเลยนะ ที่ทุกคนนะคะ ควรจะนำแชทบอทเข้ามาช่วยในการทำงาน มากไปกว่านั้นค่ะแชทบอทนะคะที่1ใช้นะคะ ยังสามารถช่วยตรวจจับสลิปปลอมกันได้อีกค่ะ รู้ไหมว่าตอนนี้นะคะสลิปนะคะปลอมเกิดนะคะการโอนเงินแบบหลอกลวงปลอมๆแบบไม่จริงอ่ะมันมีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแชทบอทตัวนี้ที่1ใช้สามารถตรวจสอบสลิปได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนน่าจะสงสัยแล้วว่า1ใช้แชทบอทอะไรนะคะ1ลืมแนะนำไปนะคะ1ใช้แชทบอทของข้าวเจ้าค่ะข้าวจ้าวแชทบอทนะคะ1ใช้แชทบอทตัวนี้ค่ะช่วย1ในการทำงานของ1นะคะ ข้อดีต่อมาของข้าวจ้าวแชทบอทเนี่ยเขายังสามารถสร้าง Custom Audience ได้ค่ะคือเราสามารถเก็บกลุ่มลูกค้าได้ค่ะเวลาที่เราจะเอาข้อมูลลูกค้าไปยิง ad เนี่ยมันก็สามารถทำให้เรายิง ad ได้แม่นยำขึ้น เห็นข้อดีกันเพิ่มขึ้นกันไปแล้วนะคะต่อมาเนี่ยข้าวจ้าวแชทบอทยังสามารถช่วยสร้าง sale page ได้จบที่เดียวเลยเหมือน one stop service ค่ะนอกจากสร้างแชทบอทได้แล้วยังสร้าง sale page ได้ด้วยเลิศเลิศเก๋เก๋ มาในอีกฟีเจอร์หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนเลยนะคะก็คือข้าวเจ้าไลฟ์ค่ะแม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะต้องเคยไลฟ์อย่างแน่นอนแล้วก็จะต้องตอบแชทตอบคอมเมนต์ไม่ทันถูกต้องไหมคะแต่ว่าข้าวเจ้าไลฟ์เนี่ยสามารถช่วยเราได้นะคะดูดทุกคอมเมนต์ค่ะเข้าไปสู่ข้อความค่ะทำให้เรานะคะไม่พลาดคอมเมนต์นะคะทุกคอมเมนต์นะคะเราเก็บได้หมดเก็บทุกยอดขายได้หมดไม่มีตกหล่นกันเลยทีเดียวแล้วมากไปกว่านั้นวันไหนยุ่งๆรีบๆค่ะไม่ได้แต่งหน้าไม่ทันนะคะแอปข้าวเจ้าไลฟ์นี่นะคะทำให้ทุกคนนะคะสวยเหมือนถ่ายผ่านแอปไลฟ์เลยค่ะ นี่คือหนึ่งมั่นใจว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะต้องกังวลแน่ๆเลยว่าวันนี้ฉันอยากจะไลฟ์แต่ฉันไม่สวยจะทำยังไงดีจบที่ข้าวเจ้าไลฟ์เลยค่ะ รับรองสวยอย่างแน่นอน ฟิลเตอร์งามๆเลยนะคะรับรองว่าทุกคนออกมาแบบโอ้ยน่ารักอ่ะอย่างแน่นอนค่ะเนอะวันนี้นะคะหนึ่งมาสรุปข้อดีของการนำแชทบอทค่ะเข้ามาช่วยการทำงานให้ทุกคนแล้วนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้อาจจะยังกลัวนะคะ หนึ่งจะบอกให้เลยว่าตัวหนึ่งเองนะเป็นคนที่แบบ low technology ละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนก็ทำงานด้วยตัวเองคนเดียวมาตลอดนะคะจนวันหนึ่งที่ปริมาณออเดอร์ยอดขายโตขึ้นนะคะเราตอบไม่ทันเราพลาดออเดอร์ไปเป็นจำนวนมากนะคะมันพลาดทำให้ยอดขายเราแทนที่จะโตกว่านี้มันโตไม่ได้เพราะว่าเราทำงานไม่ทันหนึ่งก็เลยนำแชทบอทเนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานแล้วคือข้าวจ้าวแชทบอทเนี่ยค่ะเขามีการสอนการใช้งานโดยละเอียดในเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบเอ้ยจะใช้งานแล้วแบบใช้ยากไหมใช้ไม่เป็นไม่ต้องกังวลค่ะเขาสอนตั้งแต่เริ่มต้นศูนย์เลยนะแล้วสามารถปรึกษาเขาได้ตลอดเวลาถ้าติดขัดในการใช้งานนะคะหนึ่งอยากแนะนำให้ทุกคนไปทดลองใช้งานกันแล้วยิ่งตอนนี้ค่ะเขามีโปรโมชั่นนะทดลองใช้งานฟรี14 วันนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ใน description นะคะทุกคนสามารถไปที่ลิงก์นี้ได้นะคะเผื่ออยากทดลองใช้งานเล่นดูกันก่อนนะคะว่าเขามีฟีเจอร์ไหนบ้างนะคะเผื่อ ดูว่าต้องถูกต้องตรงใจตรงตามหลักวัตถุประสงค์ของแต่ละคนไหมลองไปใช้งานกันก่อนได้ค่ะแต่ใดๆก็คือหนึ่งอยากแนะนำด้วยใจจริงๆนะคะว่าการที่นำแชทบอทเข้ามาช่วยเราทำงานเนี่ยมันทำให้ยอดขายของเราโตขึ้นได้อย่างเกินคาดอย่างแน่นอนและมากไปกว่านั้นนะคะมันลดเวลาการทำงานของเราทำให้เรานะคะมีเวลาสามารถไปบริหารจัดการงานอย่างอื่นนะคะมันจะทำให้ยอดขายของทุกคนและการพัฒนาทีมของทุกคนนะคะเติบโตไปอย่างยั่งยาวและยั่งยืนแน่นอนค่ะลองไปทดลองใช้กันดูนะคะรับรองว่ามีประโยชน์จริงๆกับข้าวจ้าวแชทบอทค่ะ